สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และก็ PPFC ทุกท่านด้วยนะคะมื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานนะคะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเซลแคทคนเก่าคนเดิมนะคะลูกค้าเนาะมื้อนี้นะคะ มาอยู่กับเจ้า Toyota Corolla Altis ค่ะพ่อแม่พี่น้องสีบรอนซ์เงินสีสวยๆนะคะ แนะนำเจ้าตัวนี้กันก่อนนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า Toyota Altis 1.8 นะคะลูกค้าเนาะได้เป็นเครื่อง1,800นะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่500,000โอ459,000 บาทนะคะลูกค้าเพียง 459,000 บาทนะคะ เมื่อกี้เว่าผิดต้องขออภัยนะคะลูกค้าเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าด้านหน้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้ากระจังหน้าเป็นโครเมียม รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตี warranty เลย ไฟได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะลูกค้าไฟบ่แตกบ่หักสภาพสวยๆเจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นรถปี 18 นะคะลูกค้าไมล์อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะลูกค้า140,000นี่แหละ <laughs> เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าได้เป็น 1.8e เนาะ 1.8e เด้อค่ะ แม็กนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องแม็กบ่แตกบ่หักนะคะ ได้เป็นแม็ก two-tone ปาดเงานะคะลูกค้าได้เป็นยางปี 21 ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ แม็กขอบ 16 นะคะลูกค้าเนาะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะเพราะว่าจะเป็นกระจกนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะเบ้าจับประตูเป็นโครเมียมนะคะลูกค้ากระจกเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งภายในค่ะลูกค้าภายในนะคะเจ้าตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าเนาะได้เป็นเบาะผ้าสภาพสวยๆตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องการเย็บตะเข็บเส้นด้ายนะคะบ่มีขาดเลยค่ะ ปีกเบาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะรถบ่ช้ำนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเนาะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยพวงมาลัยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยลูกค้า นี่เลยค่ะลูกค้า ไมล์นะคะอยู่ที่149,000กว่ากิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะบ่มีการกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะการันตี warranty เลยนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะคอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยลูกค้า นี่เลยค่ะลูกค้าฟัง FM AM ได้เป็น Air Bit นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ คันบันไดสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างนะคะลูกค้าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะคะแผงประตูบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถเก๋งสภาพสวยๆคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งาน แคทแนะนำเลยนะคะลูกค้าเนาะเจ้าอัลติสขึ้นชื่อนะคะลูกค้า ขึ้นชื่อภายในกว้าง หัวน็อตนะคะ ลูกค้าบ่มีการแกะการไข หัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถเลย รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตี วารันตี ลูกค้าได้รับรถไปแล้วถือว่าคุ้มๆ ในราคา 459,000 บาทที่ลูกค้าจ่ายไป ลูกค้าสามารถซื้อสดก็ได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ ลูกค้าฟรีดาวน์ก็ได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าพี่ๆเกษตรกรนะคะ หรือว่าทำอาชีพต่างๆนะคะ สามารถออกรถได้นะคะ ลูกค้าขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะ ด้านหลังสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ พอดีแคทเปิดตัวฝาท้ายไว้เรียบร้อยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไฟด้านหลังนะคะบ่แตกบ่หักค่ะ ไฟสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยค่ะ โลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าเนาะ ด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้นะคะ ลูกค้าเนาะ นี่เลยค่ะ ไปตะลงตลาดก็สามารถใส่สัมภาระสิ่งของด้านหลังได้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบๆนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นยางอะไหล่หรือว่าเครื่องมือต่างๆนะคะ ครบๆเลย การซีลทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงาน รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำการันตีวารันตีเลยค่ะ ลูกค้าได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนค่ะ ในราคา 459,000 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้อง คุ้มจัดเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ต่างจังหวัด อยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านนะคะ รับจองออนไลน์นะคะ ลูกค้าเนาะ สามารถจองออนไลน์กับเซลแคทได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องใช้เงินออกรถเลยจักบาทนะคะ โปรโมชั่นแรงๆไปให้อีกนะคะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันบ่ต้องใช้เงินออกรถอีกค่ะ ฟรีอีก 90 วัน ไปผ่อนอีกที่ปี 67 ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบาะทุกอย่างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย รถบ่ช้ำนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ โคราอัลติสเพิ่นขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นรถเก๋งที่แบบภายในกว้างขวางนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้เป็นเครื่อง 1,800 ค่ะลูกค้า สภาพนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ สภาพสวยๆ เบาะนี่ค่ะ เบาะตึงๆ แน่นๆ หนาๆ แบบนี้ลูกค้า โครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไข ตัวเพจสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะลูกค้า สภาพสวยๆนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีสวย สียอดนิยมนะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งาน แคทแนะนำเลยนะคะ เจ้าโคราอัลติสตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ ด้านหน้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแคทสิพาลูกค้าไปเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ไปเบิ่งห้องเครื่องเจ้าโคราอัลติสกันจ้า ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮากะมาเบิ่งห้องเครื่องเจ้า Toyota Corolla Altis 1.8E นะคะ ลูกค้าเนาะ รถสภาพสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง พลาดบ่ได้เลยนะคะ คือการเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ลูกค้าเนาะ ได้เป็นเครื่องสี่สูบสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้า ฝาครอบเครื่องบ่แตกบ่หัก ห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าแห้งๆ สภาพสวยๆแบบนี้เลย รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ การันตีวารันตีเลยนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ เม็ดอาร์ตทุกอย่างนะคะ เดิมๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยค่ะ คานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้า คานหน้าสภาพสวยๆนะคะ ห้องเครื่องค่ะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆคุณภาพเกรด A ไปไว้ใช้งาน คุ้มคุ้มคุ้มราคาแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน โทรเข้ามาสอบถามเซลแคทกันก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ห้องเครื่องนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะบ่มีตัดต่อยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ การันตีวารันตีสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ หัวน็อตสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นฝากระโปรงนะคะ เดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์ มอก. ทุกอย่างครบๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ จุดเม็ดอาร์ตทุกอย่างกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ยางกันกระแทกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยพ่อแม่พี่น้อง แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานสำหรับลูกค้านะคะ ที่ตัดสินใจได้แล้ว โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ สามารถจองออนไลน์นะคะ กับเซลแคทได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง แคทสิให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับลูกค้าอยากมาเบิ่งรถนะคะ มาได้เลยค่ะ ที่ร้านสนุกคาร์ ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้า ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้า ถนนหลักร่มเกล้านะคะ หรือว่ามาบ่ถึงนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการเดินทางกับเซลแคทได้นะคะ หรือว่าให้เซลแคทแชร์โลเคชั่นให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางมาเบิ่งรถได้นะคะสำหรับลูกค้าเบิ่งรถบ่เป็นนะคะ พาช่างพาพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งรถเป็น มาเบิ่งรถกันได้เลยนะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ในราคาเพียง 459,000 บาทลูกค้า ไมล์น้อยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ อยากได้รถไปใช้งาน โทรเข้ามาสอบถามเซลแคทกันก่อนได้นะคะ มื้อนี้นะคะเซลแคทเว้าผิดประการใดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ มื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทและกับพี่ๆทีมงานสนุกคาร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ